สวัสดีค่ะนกค่ะวันนี้นกพามาเข้าครัวแล้วแล้วนะคะ วันนี้นกพามาทำกระดูกหมูต้มหัวไชโป๊นะคะ รสชาติของหัวไชโป๊ก็จะออกเค็มๆหวานๆค่ะหัวไชโป๊ก็ทำมาจากหัวไชเท้านั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาเอาหัวไชเท้าอะค่ะเอ่อล้างทำความสะอาดแล้วก็มักกับเกลือทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ แล้วก็มาล้างตากแดดอีกทีนึงค่ะ แล้วก็มามักกับน้ำตาลอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มาล้างตากแดดอีกทีนึงค่ะ ใช้เวลาในการมักการทำเป็นเดือนๆเลยค่ะ ดังนั้นนกก็ว่าเออนกซื้อกินดีกว่าค่ะ มาลองอ่านดูแล้วนะคะ อ่านวิธีมาจากหนังสืออีกทีนึงเหมือนกันค่ะ เรามาซื้อกินกันดีกว่าค่ะ กว่าจะเขาจะทำสำเร็จอ่ะเออมันก็ใช้หลายขั้นตอนอยู่อะค่ะ มาถึงเมนูของเราวันนี้ค่ะต้มกระดูกหมูใส่หัวไชโป๊นะคะ ใครเคยกินเมนูนี้บ้างคะ จริงๆแล้วนกก็เพิ่งเคยกินเมนูนี้ไม่กี่ปีมาเองค่ะแฟนนกเขาเป็นคนชอบกินนะคะ เมนูนี้นะคะเขาก็เลยบอกให้นกทำให้กิน นกก็เลยถามวิธีมาจากแม่ของแฟนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ต้มกระดูกหมูไปต้มกระดูกหมูกับน้ำเปล่าๆก่อนเลยค่ะ นกไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไรนะคะ ต้มกับน้ำเปล่าๆเลยให้เปื่อยสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วนกก็จะใส่เป็นรสดีไปก้อนนึงค่ะ แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เอ่อช้อนฟองอะค่ะ ช้อนฟองออกสักนิดนึง แล้วก็ปล่อยให้น้ำพุงน้ำเดือดสักน้อยนึงค่ะ แล้วทีนี้เราก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ว่ารสชาติเนี่ยเอ่อถูกใจที่เราถูกใจเราหรือยังนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใส่หัวไชโป๊ลงไปค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดสักแป๊บนึงนะคะ ปล่อยให้มันเดือดสักแป๊บนึง พอเราชิมรสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วอะค่ะ รสชาติของต้มกระดูกหมูมันจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ พอได้รสชาติแล้วทีนี้เราก็เอ่อโรยด้วยผักขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมค่ะ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ